ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khawhung ที่เรียกว่า Khawhung ค่ะ โอเค วันนี้เราจะมาทำคลิปแกล้งพี่อั๋นกัน ก่อนรับชมคลิปขอให้ทุกคนกดคนละหนึ่งไลค์แล้วก็หนึ่ง subscribe กันด้วยนะคะ โอเค ก่อนจะแกล้งพี่อั๋นเดี๋ยวเราไปสุ่มผลก่อน พิมพ์บอกพี่อั๋นก่อนนะ สุ่มผลกัน ได้เลยที่รัก โอ้ยยังไม่เป็นที่รักสักหน่อย ใครจะสุ่มก่อน เดี๋ยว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 ขอสุ่มก่อนนะ คราวที่แล้วเนี่ยพี่อั๋นสุ่มก่อนแล้วก็เขาได้ผลตีนหมีใช่ไหม วันนี้พี่จะสุ่มก่อนเผื่อผลดีจะออกที่พี่ไง วันนั้นถ้าพี่สุ่มก่อนนะ พี่น่าจะได้ผลตีนหมีนะ โอเค ลายมนลายมนลายมนเพียงเพียงเพียง โอม เพียงซื้อได้ผล น้ำแข็ง ไป ตาเธอไป ตาเธอแล้ว ขอให้ได้ผลกิโล โอมผลกิโลจงมาโอมผลกิโลจงมา เดี๋ยวดูเรานะที่รัก ก็บอกแล้วไงว่าห้ามเรียกว่าที่รัก เย้ วันนี้เราสุ่มก่อนได้ผลน้ำแข็ง เย้ เห็นไหมคนสุ่มก่อนนะมักจะได้ผลดีก่อน เชื่อหรือยัง แต่ก็คือเก็บไม่ได้แล้ววางเลย เก็บได้เปล่าจัดเก็บพับโอ้โห ไม่มี สงสัยพี่อั๋นเขามีแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะแกล้งพี่อั๋นกันปะเกาะกลาง ได้เลยที่รัก โอ้จะไม่อ่านที่รักแล้วนะ เขาพิมพ์มาแต่เราก็ต้องอ่านนะนะ เพื่อให้คนดูได้อรรถรสในการรับชม ไปเลยไปเลย เมื่อก่อนอ่ะ พี่อั๋นแกล้งพี่ไว้มาก ตอนนี้อ่ะได้เวลาแก้แค้นแล้ว <laughs> ตอนนี้พี่อั๋นเขา ไหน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 เขายังเป็นเผ่ามนุษย์ แต่เราก็คือ ผลแห่งความรัก แต่ผลเลิฟนี่มีปีกแบบปีกแปลกๆนะ มันก็นกเหมือนกันน่ะ จะทำอะไรดีที่รัก เดี๋ยวดูนี่นะ มาใกล้ๆ จะให้ดูของดี ใกล้ๆวะ ใกล้ๆใกล้ๆ มาแล้ว ไปเลย เดี๋ยวจะพาออกเดทนะ เดี๋ยวจะพาพี่อันไปออกเดทกันทุกคน ต้องออกเดทแบบที่ไกลๆอ่ะ เออ ที่ไกลๆมากๆ เขายังไม่รู้ตัวใช่ไหม เขายังไม่รู้ตัว ที่รักจะไปไหนหรอ เอ๊ะ ค่าหัวสามสิบล้าน หรือว่าเราจะตีเขาแล้วก็โยนเขาลงน้ำดี เอาแบบนี้ดีไหม ให้แบบตายในน้ำอย่างทรมานน่ะ แล้วก็ค่าหัวก็จะเป็นของเรา ตรงนี้น่าจะเหมาะแล้วนะ ห่างจากเกาะกลางมากเลย โอเค เตรียมตัวหรือยัง หนึ่ง สอง หยุดทำไม โอเคไม่หยุดก็ได้ มันอยู่ใกล้อะหนึ่ง สอง สาม ดูพี่อันตายอย่างทรมานกันทุกคน หยุด <laughs> ตีดีไหมเนี่ยตีไหมอ่ะตีให้ตายดีไหมเนี่ย เขาตายไปแล้ว พี่อั๋นเขาเกิดแล้วทุกคนเดี๋ยวจะเอาพี่อั๋นมาโยนลงน้ำอีกรอบนึงพิมพ์อะไรอะทำเราแตกทำไมที่รักโอ้ยวันนี้เป็นอะไรวะเนี่ยจะแกล้งฉันใช่ไหมอะ แกล้งฉันใช่ไหม มามาจะเอามาทิ้งลงน้ำเลยเหมือนเขาจะไม่ขัดขืนอะไรเลยนะหรือว่าเราจะตีค่าหัวให้เขาลดดีเขารู้แผนเราอะเราเราลองตีค่าหัวให้เขาลดสามสิบล้านใช่ไหม <laughs> อร่อยเลยอะ ได้ก็ประมาณหมื่นหมื่นห้าหมื่นห้าใช่ไหมหมื่นห้าเขาคงไม่หวงหรอก ไม่ ตาย <laughs> อะไรอ่ะเอ้ยเขาบินได้ ลืมว่าเขาบินได้อ่ะอุ้ย อะไรวะ จะเอาพี่อั๋นขึ้นหลังให้ได้เลย เอ้ยรอด้วยสิเอ้าไอตัวนี้ขึ้นหลังมาทำไมออกไปโอ้ยปล่อยมันจมน้ำจะตายหรือเปล่าวะเนี่ย เอาเลยเอาเลยฆ่าเลย ตาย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  อ้าวมันมาขึ้นหลังของเราอีกแล้วเราต้องเอามันเอามันไปไหนเนี่ย ลืมไปเลยว่าพี่อั๋นเป็นผลฟีนิกซ์อ่ะอุ้ยแกล้งไม่ได้แล้ว เออแกล้งไม่ได้แล้วอ่ะ แล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ยไหนนะเขาเขาพิมพ์ว่าอะไร คิดจะฆ่าเทพเหรอที่รัก <laughs> มามาขึ้นหลังวะ โอ้ไอ อ่าตีไอตัวนี้หน่อยสิไอตัวเนี้ย เนี่ยมันตามไม่เลิกเลยเนี่ย มันตามไม่เลิกเลย ตีมันได้ไหนเนี่ย <laughs> โอเคค่ะท่านผู้ชมแกล้งพี่อั๋นไม่สำเร็จอ่าทำยังไงดีเราจะแกล้งพี่อั๋นได้เอางี้เอางี้เราลองพูดหวานๆกับกับแฟนเก่าดูเขาเรียกเราที่รักใช่ปะแล้วก็ลองเรียกดูที่รักนกตกน้ำตายว่าไงที่รักขอค่าหัวได้เปล่านะขอนะตัวเองขอค่าหัวนะทำไมง่ายอย่างเงี้ยได้ จะจัดให้ ไปสิโอ้ยมานี่เดี๋ยวเปิดให้ มันเขตปลอดภัยอยู่เอาเลยจัดการ นั่นแหละลูกทำดีมากทำดีเอาเลยเอาเลยลูก อะไม่ได้ค่าหัวโอ้ยไม่ได้ค่าหัว อืออะไรวะเนี่ยจะแกล้งพี่อั๋นซะหน่อยโอ้ย เฮ้ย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 ว่าจะใช้ลูกน้องไปฆ่าซะหน่อยทำไมแบบเราซวยขนาดนี้วะเนี่ยเล่นเกมอะไรก็ซวยไปทุกเกมอะมาไปเลยธนูแห่งความรักเพียง ปึง หัวใจของเธอ เต้นตึกตักตึกตักวะอู้หูเขาใจเต้นแรงแล้วอะ นี่ ตายซะเถอะตายซะเถอะจงตายด้วยผลแห่งความรัก ผลนี้ซื้อให้ใครนะผลนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลองแย่เขาดูดิผลนี้เคยซื้อให้ใครนะ ซื้ออะซื้อให้ผีปอบใช่เหรอ ใช่ปอบแต่อันต้องตายด้วยผลนี้เออต้องตาย เอาค่าหัวของเธอมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ นี่ ทำไมครูดาวช้าจังเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิธีจะทำให้เขาตายเร็วก็คือ เอาเขาไปทิ้งเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถ้าเอาไปทิ้งลงน้ำเราจะไม่ได้ค่าหัวใช่ปะ มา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  ตายซะเถอะ เย้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันโอ้ดูดูค่าหัวพี่อันเหลือยี่สิบเก้าล้านยี่สิบเก้าจุดเก้าล้านแล้วใครเป็น เอฟ ซี พี่อันนะคงจะไม่ด่าพี่ว่าชั่วว่าเลวขโมยค่าหัวพี่อันนะ แค่หมื่นเจ็ดอะพี่อันไปลงตีในห้องธรรมดาคนเดียวก็ได้คืนมาแล้วใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ได้อะไรเลยอะ คลิปนี้ไม่มีอะไรไม่ได้อะไรเลยอะทุกคนแกล้งพี่อันก็ไม่สำเร็จหัวร้อนก็ไม่หัวร้อนแถมยังใจดีให้ค่าหัวเราอีกเฮ้ยทำยังไงเนี่ยจะให้พี่อันหัวร้อนดีจะเอาอะไรอีกไม่เอาแล้วงอนงอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาที่บ้านไม่ต้องมาไม่ต้องมางอนแล้วเออเขาไม่โกรธไม่อะไรเลยคลิปนี้ไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลยอ่ะทุกคนพี่อันไม่หัวร้อนเลยเดี๋ยวพาไปดูหนัง โอเค <laughs> โอเคค่ะท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะเดี๋ยวพี่ก็จะหาคิดวิธีแกล้งพี่อันให้หัวร้อนเขาเขาจะหัวร้อนไหมอ่ะหรือว่าต้องทำให้ค่าหัวเขาลดเหลือหนึ่งล้านน่าจะได้นะค่าหัวเหลือหนึ่งล้านเนี่ยโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand.